เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะพี่ส่งฟรีนะคะฮูดหญิงด้วยได้ได้หนูเอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้วเรียบร้อย นะคะอ่ะมาลูกค้าจ๋า งานเด็กงานเด็ก อันนี้ลูกละพันเก้านะขวัญใจ ขวัญใจลูกค้าลาว ไม่รู้มีดูดูไลฟ์อยู่ไหม วันนี้จัดกันไปบ้านละห้าลูกสิบลูกส่งฟรีนะคะมันเป็นงาน ฮะ ตัวนี้ นะแม่นะ มันเป็นงานรวมหนาว แต่มันเป็นรวมหนาวที่แบบ แม่ทำราคาได้ทุกชิ้นทุกตัวเลยเดี๋ยวหนูให้ดูซักอบรีดไปนะแม่นะโอ้โหโคตรจะสวยนะคะเนี่ย ประมาณเก้าสิบตัวบวกนะคะลูกค้าเก้าสิบตัวบวกหนูให้ดูก่อนออกทุกอย่างที่เป็นงานผ้าหนาวอะแจ็คเก็ต นะคะพี่เนี่ยเห็นปะไม่ได้ออกไก่กาอาราเล่นะไม่ใช่งานผ้าบางเสื้อยืดเสื้ออะไรนะพี่ออกเป็นกันหนาวที่แบบแพงเลยนะคะลูกค้าไลฟ์สดอยู่ไม่ได้ช่วงหนาวเนี่ยเห็นไหมน่ารักเนี่ยอุ้ยมันมีไฟด้วยเหรอเมื่อกี้เห็นมันแวบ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  เออเมื่อกี้เห็นมันแวบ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 แม่ลูกละพันเก้า ลูกละพันเก้าแจ็คเก็ตแบบนี้แม่ขายเท่าไหร่ประมาณเก้าสิบตัว เก้าเคยนับได้เก้าสิบเจ็ดอ่ะแม่เคยนับได้เก้าสิบเจ็ดตัวลูกลูกลูกรหัสนี้เนี่ยสวย สวยมาก ออกชิ้นทำราคาทุกตัวค่ะและตอนนี้หนูส่งฟรีให้นะเพราะว่ามันเป็นราคาพันเก้า เนาะราคาพันเก้าพี่นี่กางเกงก็มาอยากดูอยากดูเสื้อยืดผู้ญี่ปุ่นเนาะได้พี่ สองศูนย์เจ็ดแล้วกันกระโปรงยาวล้วนเท่าไหร่กระสอบกระโปรงยาวล้วนมีตัวงานจีนได้ไหมคะมีงานจีนได้ไหมงานจีน เอ่อสี่สิบห้าโลสามพันห้าค่ะส่งฟรีพี่สวยนะมันแฟชั่น มันจะค่อนข้างแฟชั่นเลยพี่นี่ ดึงให้ดูทีละตัวเลยงานพันเก้า ลูกค้า นะคะงานพันเก้านะ ลูกค้าจ๋ามีเดทด้วยค่ะ เนี่ย คุณแม่ น้องเซนขึ้นรหัสเลยลูก อันเนี้ยหนูบอกก่อนหนูมีอยู่แค่ร้อยเดียวตุนมาทั้งปีนะ ตุนมาทั้งปีพี่หนูมีอยู่แค่ร้อยเดียวสำหรับเบอร์นี้นะคะเอามาไม่ได้ขายแพงเนี่ยน่ารักเห็นไหม พี่ขาปกติแจ็คเก็ตกันหนาวเด็กจะโดนกันอยู่ลูกละ สี่พันห้าร้อย สี่พันเก้าร้อย นี่เลยเดี๋ยวกระซิบบอกก่อน ซี หก จะมาแล้วป้ายลิงญี่ปุ่นแม่จะดูกันประมาณ สี่พัน สี่พันเก้าร้อย นะคะลูกค้า แต่อันเนี้ยพี่ซื้อลูกละพันเก้าอ่ะสักสองลูกพี่ได้แล้วเนี่ยน้อง ปรีก น้องปรี พี่ดูดิพี่ดูทุกตัวเลยนะเดี๋ยวหนูให้ดูทุกตัวเลยพี่ดูดิ
รีวิวโซเอาค่ะ
รีวิวโซเอาค่ะ
ทำไมสวยจัง
สวยมากพี่ขา
โคตรจะสวยโคตรจะใหม่
ไม่มีตัวไหนที่พี่จะต้องเอาไปขายสิบบาทยี่สิบบาทเลยมันเป็นงานที่พี่ทำราคาจัดราคาได้ทุกตัวนี่สเวตเตอร์เห็นไหม
เตอร์น่ารักมาก
เนี่ยสเวตเตอร์ผ้าหนาๆ
นี่
ไม่ใช่งานบางไม่ใช่งานเปื้อนเลอะช้ำหางผ้าพี่ขาเปิดยังไงก็คุ้มนะคะลูกค้าเราวันนี้มาเจ้าละห้าลูกสิบลูกนะคะซื้อเก็บกันเป็นว่าเล่นเลยพี่อันนี้ป้ายแพนด้าด้วยนะป้ายแพนด้านี่คือไม่ได้ว่าเพิ่งเอามาขายนะแม่เบอร์นี้ขายทุกปีจ้ะเบอร์นี้ขายทุกปีแล้วงานออกฉ่ำมาก นะคะแม่จะได้อยู่ประมาณแค่เก้าสิบกว่าตัว ต่อกระสอบหนึ่งแต่มันเป็นงานที่แม่ทิ้งอ่ะ น้อยมากแล้วขายได้ราคาทุกตัวเลยเชียร์สุดใจขาดดิ้นเลยนะว่าใครอยากได้งานกันหนาวเนี่ยเนี่ยอ่ะทีละตัวเลยนะแม่นี่เห็นไหมสเวตเตอร์ผ้าหนาๆผ้าสวยๆนะคะข้างหลังนี่แจ็คเก็ตแต่งผ้าทวิตนะคะคุณแม่
น่ารักมาก
แต่งผ้าทวิตนะคะคอบัวคอตุ๊กตา สวยมากแม่จับราคาต่อตัวหลักร้อยได้แน่นอนพี่ๆใครสายไลฟ์สดนี่ชอบมาก ลูกค้าหนูเอาไปตีฟูเอาไปซักอบใหม่คือแบบโอ้โหอย่างกับงานห้างอ่ะพี่สวยมากใครจะเอาลูกใหม่ดอเด็กศูนย์สองได้เลยค่ะพันเก้าส่งฟรีวันนี้ทุกออเดอร์เลย นะคะ ใครจะเอาพิมพ์ดอเด็กศูนย์สองเลยค่ะงานผ้าเด็กพันเก้า ส่งฟรีค่ะพี่นะคะพี่ปูเอาสี่ลูกจัดไปค่ะพี่ปูขอบคุณมากค่ะ
เลิศมากอุ้ยเอาตัวนี้ไป
อุ้ย เป็นแย่งกันแล้วเห็นไหมอุ้ยแม่ดูอย่างนี้ สวยมาก ลูกค้า
น่ารักจัง
โคตรน่ารักเลย
ด้านหลังไอ้สีโต
น้องสิงโต
นี่
โอ้โห อันนี้เดทแบบมีความโลลิต้านะมีความจีนนิดนึงนะคะลูกค้าทุกชิ้นน่ะ แม่ทำราคาได้หมด ใครจะเอาพิมพ์ดอเด็กศูนย์สอง เท่ากับจำนวนได้เลยค่ะ
สวยมากใหม่มากดูดิ
พันเก้าหนูส่งฟรีให้ทุกออเดอร์ใคร F ได้แล้วแม่ไปเปยอดได้เลยจ่ายแค่พันเก้าจบไม่มีค่าส่งแล้ว
จบเจ้า
นะคะไม่มีค่าส่งแล้วพี่อาจจะมีตำหนิเห็นไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนิดนึงสีตก นะคะอาจจะมีแบบสีสีตกบ้างอะไรบ้างนะแม่นะมันผ้ามันใหม่มากนี่น่ารักเห็นไหม
สวยจังตัวนั้น ใช่
ขนแกะ แม่แล้วเป็นป้ายสนุปปี้ด้วยเห็นไหม ลูกค้าดอเด็กศูนย์สองมาเลยค่ะมาเลยแม่หนูมีแค่ร้อยเดียวนะอันเนี้ยมีแค่ร้อยก้อน สำหรับขายจนถึงสิ้นปีสำหรับขายจนถึงสิ้นปีนะหนูมีแค่นี้ดูดิแม่โอ้โห ลูกคุณหนู เอ่อ ไปเขาเรียกอะไรนะ ฉงชิ่ง
อ๋อส่งชื่อ
ดูดิแม่สวยมากอ่ะ ลูกค้าไปเลยไปเอาได้เลยดอเด็กศูนย์สองมีกางเกงมีสเวตเตอร์มีแจ็คเก็ตเนาะมียันเดสเลยนะคะรวมหมดหลายๆแบบแต่สวยทุกชิ้นแน่นอนหรือว่าใครที่อยากได้แจ็คเก็ตกันหนาวแบบนี้เลยนะนวมๆแบบเนี้ยแต่ปีนี้ไม่มีของแม่มาเปิดตัวนี้ได้นะ ลูกค้ามาเปิดเบอร์นี้ได้ นะคะเพราะว่ารุ่นนี้มันก็จะออกอ๋อแจ็คเก็ตหนาๆเป็นหลักเลยนะดอเด็กศูนย์สองมาเลยจอจานหนึ่งศูนย์คืออะไรจอจานหนึ่งศูนย์คือฟีดลิงค่ะพี่ฟีดญี่ปุ่นป้ายลิง ร้อยกิโลพันเก้าส่งฟรีถ้าพี่จะเอาจอจานหนึ่งศูนย์ได้เลยเอาตัวไหนฮูดหญิงมา หกศูนย์สองครับหกศูนย์สอง ใช่ไหมใช่หกศูนย์สองไหมดูไว้ก่อนแม่เดี๋ยวเปิดสเวตเตอร์กันสเวตเตอร์ฮูดหญิงลูกค้าวันนี้ส่งฟรีวันสุดท้ายแม่จะซื้อฮูดหนูรุ่น A รุ่น B รุ่นอ่าฮูดหญิงฮูดรวม วันนี้ส่งฟรีหมดเลยนะลูกค้าย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะย้ำอีกรอบ